ต่อไปเป็นทีมที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องวัดกระแสไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ จากวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยครับ
สวัสดีครับอ่าพวกผมมาจากทีม ที เค ยี่สิบสี่ขีดยี่สิบเอ็ด ครับ มาจากวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยครับ ครับ ปัญหาของบริษัทนะครับอ่าทางบริษัทเขาอยากทราบว่าอ่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีปัญหาของบริษัทครับ คืออ่าแต่ละเดือนเขามีค่าใช้จ่ายของค่าไฟฟ้าสูงขึ้นใช่ไหมครับ เขาเลยอยากทราบว่าในแต่ละเดือนเอ้ยในแต่ละวันเนี่ยครับ มีพนักงานคนไหนบ้างที่แบบว่าหลังเลิกงานเนี่ยเขาลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าครับพวกผมเลยมีอ่าแนวคิดในการพัฒนาเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านี้ขึ้นมาครับ โดยจะช่วยแก้ไขปัญหาคืออาช่วยให้ผู้ใช้งานเนะครับที่เขามีความจำเป็นที่ต้องการตรวจสอบการใช้งานและควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ ซึ่งสามารถควบคุมจากที่ไหนก็ได้ครับ ผ่านเว็บแอปครับทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายทางของค่าไฟฟ้าครับ
การเลือกใช้ข้อเครื่องมือในการพัฒนานะครับ โปรแกรมที่ใช้พัฒนาจะมี Arduino ไอ ดี อี ครับ ใช้ในการเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของบอร์ด วี เอส Code ใช้พัฒนาตัวเว็บแอปครับ Photoshop ใช้ออกแบบกราฟิกครับ แล้วก็มี Google Colab ที่ใช้เขียนตัว เอ ไอ ในเครื่องตัวแม่นะครับจะมีบอร์ด Arduino Nano สามสิบสาม ครับ แล้วก็มี Energy Meter Module สำหรับวัดกระแสไฟครับ แล้วก็ส่งไปที่บอร์ดให้บอร์ดไปเก็บใน Micro เอส ดี card ครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลขึ้น Cloud Server ทุกๆ สามสิบ วิครับ แล้วก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ที่มอนิเตอร์ขนาดสี่คูณสิบหก ได้ด้วยครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่สำหรับแบบเผื่อสถานการณ์ตอนไฟดับด้วยครับ จะแจ้งเตือนเข้าไลน์ แล้วก็ตัวปลั๊กจะใช้ Arduino Nano เหมือนกันครับสำหรับควบคุมการปิดเปิดครับ
ครับแนวทางการพัฒนาเราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับคือส่วนของฟังก์ชันเราจะมี ห้า ตัวด้วยกันครับคือ หนึ่ง ครับ วัดค่าไฟวัดค่ากระแสไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ครับสองครับ แสดงข้อมูลการใช้พลังงานแบบละเอียดครับสามครับวิเคราะห์รูปแบบการใช้พลังงานครับสี่ครับ แจ้งเตือนผู้ใช้งานเมื่อมีเหตุไฟฟ้าขัดข้องครับห้าครับ ควบคุมการใช้พลังงานใน ระยะไกลครับ ส่วนที่ สอง จะเป็นส่วนของเทคโนโลยีนะครับ เราจะมี ห้า ส่วนด้วยกันครับ หนึ่ง ครับ เซ็นเซอร์การวัดกระแสไฟฟ้าครับ สอง ครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ สาม ครับ เทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายครับ สี่ ครับจะเป็นตัวเทคโนโลยี Cloud Computing นะครับ แล้วก็ ห้า จะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ
รายละเอียดของงานเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าอัจฉริยะควบคุมการใช้งานไฟฟ้า โดยติดตั้งต่อจากคัทเอาท์ไว้ใช้ตรวจสอบตรวจดูการใช้งานไฟฟ้า มีหน้าจอแสดงผลไว้แสดงข้อมูลการใช้กระแสไฟฟ้าแบบเรียลไทม์และมี Smart Plug ไอ โอ ที สำหรับควบคุมการปิดเปิดได้ และมีตัวเว็บแอปแสดงการใช้ไฟฟ้าและควบคุมการทำงานของปลั๊กซึ่งเก็บข้อมูลการใช้ไฟฟ้าย้อนหลังได้ สาม เดือน และสามารถใช้ไฟ สามารถทำนายไฟ และสามารถทำนายการใช้ไฟได้ในอนาคตประมาณ หก เดือนครับ หกเดือนเลยไม่ใช่ประมาณ
ครับปัญหาและอุปสรรคของเรานะครับ จะมี สาม ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกครับคือ คนเขียนโปรแกรมไม่เพียงพอครับอ่าสองนะครับจะเป็นกระบวนการการทำงานที่อ่าไม่เป็นไปตามแผนครับ และสามครับคือเงินทุนในการพัฒนาชิ้นงานครับ ไม่เพียงพอครับ แนวทางการแก้ปัญหาก็จะสอดคล้องกับปัญหาและอุปสรรคของเรานะครับ ก็คือหนึ่งนะครับคือการหาสมาชิกเพิ่มครับ โดยที่อ่าหาคนที่สามารถเก่งทางด้านโปรแกรมครับมาช่วยเราครับสองครับคือการปรับแผนแล้วก็เพิ่มคนในส่วนที่เราขาดครับ เพื่อลดระยะเวลาในการทำงานครับสามครับคือการนำโปรแกรมของเราอะครับไปนำเสนอครับ เพื่อหาต้นทุนเพิ่มครับในการพัฒนาครับ
สรุปนะครับ เครื่องวัดกระแสไฟฟ้าอัจฉริยะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้ใช้ได้ติดตามการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ระบุอุปกรณ์ที่ใช้กระแสไฟฟ้าได้ครับ ควบคุมการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ประหยัดค่าไฟ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน สนับสนุนการอนุรักษ์พลังงาน เพิ่มความสะดวกสบาย และส่งเสริมพัฒนาเทคโนโลยีสมาร์ทกริดด้วยครับ
ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เชิญกรรมการครับ
ไปหน้า Architecture เลยครับ หน้าฮาร์ดแวร์ครับ มาครับ คำถามแรกเลยครับ มันน้องใช้ Nano สามสิบสาม บี แอล อี มันวิ่งขึ้น ไอ โอ ที ยังไงครับ
วิ่งขึ้นผ่านเราเตอร์ครับ
รุ่นนี้มันต่อเราเตอร์ได้เหรอ
ใช้มันมี Wi-Fi อยู่ในตัวนะครับ
ไม่มีครับ น้องเช็คแล้วใช่ไหม เช็คยัง เปิดสเปคดูก็ได้เนี่ย เปิด Google ตอนนี้เลยก็ได้นะ พี่พี่เปิดเมื่อกี้เนี่ย
ขอเปิดด้วย
เคยใช้ไหมเอางี้ดีกว่า
ยังไม่เคยใช้ตัวนี้จะเปลี่ยนมาจาก
ครับ
อี เอส พี สามสิบสอง ครับ
ครับ รุ่นนี้ไม่มีครับ มันมีแต่ บี แอล อี ครับ มันมันไม่มีโมดูล Wi-Fi มันเป็นโมดูลบลูทูธ ใช่ ถ้าถ้าถ้าเราตอบพี่ว่า อ๋อ ผมจะส่งผ่าน บี แอล อี พี่พี่ก็เถียงอะไรไม่ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช่ แต่ถ้าจะวิ่งผ่าน Wi-Fi ตัวนี้ออก Wi-Fi ไม่ได้ครับ ไม่มีโมดูล Wi-Fi จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ใช่ ลองเช็ครุ่นตัวนี้ดีๆนะครับ อย่างแรก โอเคไหมอ่า ถัดมาลืมเลยเจอเรื่องนี้ไปอะ <laughs> เอ่อท่านอื่นก่อนก็ได้นะ ขอคิดว่าเมื่อกี้เจอเรื่องนี้แล้วไปไล่ search มา
เอ้าหนูอีกแล้ว เออ เอ ไอ นี่คือทำอะไรคะ
อะไรนะครับ
เอ ไอ
อ๋อ ใช้ในการทำนายค่าไฟอนาคต หก เดือนครับ
ทำนายล่วงหน้าหกเดือน
ใช่ครับ
มีข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ
ข้อมูลจะเก็บจาก จะเก็บจาก สี่ เดือนที่ใช้มาครับ แล้วเอามาคำนวณ เอ้ย สาม เดือนครับ สาม เดือน ประมาณนั้นครับ แต่ สาม เดือนพูดผิดครับเมื่อกี้
เขียนยังไงคะ ตัว เอ ไอ เคยทำมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ เคยมาทำก็งานนี้แหละครับ
ตัวรีใช้ตัว regression นะคะ
Regression อืม
ใช้ regression ในการ
ใช่ค่ะ
predict
ทำนายอะค่ะ
Predict
ค่าล่วงหน้าหกเดือน ถูกไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะ
แล้ว Data ที่เราจะเก็บ
ครับ
สาม เดือน
อ่า Data ที่เก็บสามเดือนนั้นคือที่ดูย้อนหลังได้ค่ะแต่ว่าที่เก็บก็จะมีมากกว่านั้นที่เราเก็บเพื่อมาทำนายอะค่ะ
เราต้องเก็บเท่าไหร่คะ ถ้าเราจะทำนายหกเดือน
อ่าอันนี้หนูต้องไปดูเพิ่มอีกอะค่ะ
ระยะเวลาฝึกงานเรากี่เดือนคะ
ประมาณเดือนนิดๆค่ะเดือนครึ่งสองเดือน <laughs> แต่ว่าอ่าบริษัทที่ทำด้วย เอ็ม โอ ยู อยู่กับที่แผนกค่ะก็เลยสามารถพูดคุยได้
อ่างั้นพี่แนะนำแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากจะทำตัว เอ ไอ นะคะ ในการทำนายการใช้ไฟ ค่าไฟล่วงหน้า Data อาจจะต้องเยอะ แล้วเราก็น่าจะต้องไปทำความเข้าใจกับมันมากกว่านี้ คิดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่เคยทำเนาะ จะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำ อาจจะทำไม่ทันก็ได้นะคะ ตรงนี้ลองลองเวทดูดีๆเนาะว่าเราจะทำดีไหม จริงๆอาจจะทำแค่เปรียบเทียบการใช้งานค่าไฟเดือนที่ผ่านมากับเดือนนี้เราใช้มากหรือน้อยแค่ไหน ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เราอาจจะยังไม่ต้องถึงทำนายค่าไฟล่วงหน้าไปจนถึง หก เดือนก็ได้ มันอาจจะยากไป ลอง scope ลงมาให้มันง่ายๆกับเราเนาะเราจะได้ทำทันนะคะ ลองเอาไปคิดดูเนาะ
มีมีที่ปรึกษาทางด้าน coding ไหมครับ เพราะว่าเวลาเขียนเขียนเขียนไอ้ตัว Colab อะมันจะต้องใช้ภาษาทางคอมพิวเตอร์นิดนึง เราเรามีความรู้ทางด้าน Python มาก่อนไหมครับ
มีครับ
แล้วมีที่ปรึกษาไหมที่จะเขียนเขียนไอ้ตัว Dataset พวกโมเดลพวกนี้
มีอาจารย์ภายในแผนกครับ
อ๋อโอเค
ลองลองอย่างนี้แล้วกันครับ ก็กลับไปศึกษาเพิ่มเติมตามที่พี่ๆเขาให้คำแนะนำเนาะแล้วก็ลองดูว่าภายใต้ระยะเวลาเท่านี้ ภายใต้งบประมาณเท่านี้ แล้วก็ภายใต้บุคลากรของคุณเท่าเนี้ยแล้วประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากการมีการที่เอา เอ ไอ เข้ามา แต่เพื่อ forecast ไปข้างหน้า หก เดือนเนี่ย ประโยชน์เทียบกับ cost หรือต้นทุนที่คุณจะต้องลงทุนไป มันเป็นไปได้ไหม แล้วมันคุ้มค่าที่จะทำไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นการบ้านแล้วกัน ไปศึกษาเพิ่มเติมอาจจะยังไม่ต้องตอบตอนนี้เนาะทีนี้อธิบายเรื่องโรงงานหน่อยครับ สถานประกอบการที่คุณจะไปทำงานด้วยคือที่ไหนนะครับ
ไอ ที CyberTech ครับ
อะไรนะ
ไอ ที CyberTech ครับ
ไอ ที CyberTech คุณจะไปติดตั้งที่ ไอ ที CyberTech หรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับไปติดตั้งที่บริษัทครับ
ติดตั้งที่บริษัทเขาเนาะอยู่ส่วนไหนของบริษัทครับ
ทั้ง
รูปแบบอาคารและการใช้พลังงานณปัจจุบันของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเออคือเราจะไปติดเหมือนเป็นทั้งบริษัทครับเหมือนมันเป็นโฮมออฟฟิศอะครับ
ครับ
ที่ว่าสิ
ลักษณะเหมือนห้องแถว ทาวน์โฮมออฟฟิศหนึ่งห้องแบบนี้แหละครับ
ใช่ครับประประมาณนั้นครับ
โอเค ถ้างั้นไปที่หน้าตัวที่คุณบอกว่าจะควบคุมหน่อยฮะที่มี ห้า ข้อว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างอะครับ อ่า ฟังก์ชันวัดแสดงข้อมูลการใช้พลังงานแบบละเอียด การใช้พลังงานครอบคลุมถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
อันไหน
นี่ก็ไม่รู้
เขาไม่เขียน
ขอคำถามอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
คำว่าการใช้พลังงานนี่ครอบคลุมถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ
พวกกระแสไฟฟ้าครับกระแสไฟฟ้าแรงดันพวกนั้นครับ
แล้ววิเคราะห์รูปแบบการใช้พลังงานนะครับคำเนี้ย scope ของคำว่ารูปแบบการใช้พลังงานที่คุณสามารถวิเคราะห์จากค่าเหล่านี้ได้คือรูปแบบแบบไหนฮะ
อืม แบบว่า เหมือนเราใช้มากน้อยแค่ไหนประมาณนั้นครับ ในแต่ละเดือน
อืมเพราะว่าผมผมคิดว่าตอนเนี้ยมันยังเป็นลักษณะของการแสดงข้อมูลอยู่เนาะแล้วก็เก็บข้อมูลแต่ว่าถ้าคุณจะบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยคุณจะมาวิเคราะห์รูปแบบการใช้พลังงานหรือว่าเพื่อจะเอาไปวิเคราะห์เพื่อทำวางแผนอะไรต่อเนี่ยครับคุณต้องอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยว่าคำว่ารูปแบบที่จะออกมาคุณหมายถึงรูปแบบลักษณะไหน ที่คุณจะสามารถโชว์แล้วก็เอามาประมวลผลแล้วเอามาใช้งานต่อได้เพราะถ้าเขียนมาแค่นี้ผมคิดว่าอาจจะไม่มีใคร เข้าใจหรือว่านึกภาพตามได้เท่าไหร่ว่ามันจะเอาไปทำอะไรรวมถึงควบคุมการใช้พลังงานจากระยะไกลเหมือนกันตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพนะเพราะว่าคุณต่อไปที่ตัว คัด ตัว control ตัวหลักหรือเปล่าฮะไม่ได้ไปที่แต่ละอุปกรณ์
Arduino
มันเป็น smart plug ครับก็เลย
ก็คือควบคุมการใช้พลังงานจากระยะไกลคุณจะ control ไปที่ตัวปลั๊กทุกตัวเลยใช่ไหม
เออเป็นตัว web app ครับ
อื
ใช้ web app ควบคุมครับ
ม เข้าใจ
โอเคเอาเป็นว่าตอนเนี้ยครับผมคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะแล้วก็เขียนมามันอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมหรือว่าเห็นภาพเท่าไหร่เนาะกับตัวลักษณะของพื้นที่ที่คุณจะลงไปทำรวมถึงว่าข้อมูลที่จะขึ้นมามันจะเป็นแบบไหนและคำว่าควบคุมการใช้พลังงานเนี่ยคำว่าพลังงานของคุณหมายถึงอะไรบ้างอยู่ตรงจุดไหนบ้าง นะครับแล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้มันเห็นภาพได้มากขึ้นเนาะ ทั้งใน proposal ด้วยที่จะส่งกลับมาแล้วก็ครั้งหน้าที่เราคุยกันผมก็คาดหวังว่าคุณจะมีข้อมูลตรงนี้ที่สามารถสื่อสารได้เคลียร์มากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งปัญหาและอุปสรรคผมสนใจมากๆอธิบายให้หน่อยอะคนเขียนโปรแกรมไม่เพียงพอแล้วก็หน้าถัดไปที่ วิธีแก้ปัญหาข้อหนึ่ง สอง เปิดให้หน่อยอะ หาผู้ร่วมทีมที่มีความสามารถด้านการเขียนโปรแกรมเพิ่มกับปรับแผนการทำงานเพิ่มคนในส่วนที่ขาดเพื่อลดเวลาทำงาน อันนี้มี plan recruit สร้างทีมใหม่ยังไงบ้างฮะ
เหมือนเรา หาน้องๆที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ น้องๆที่มีทักษะที่เก่งเรื่องโค้ดอยู่แล้วครับ มาช่วย ปรับงานให้มัน จาก ปกติเราจะทำกันสามคนแล้วก็มีอาจารย์ช่วยด้วยใช่ไหมครับ มันก็อาจจะ เหมือนขนาดมันใหญ่เกินแล้วก็อาจจะทำไม่ทันประมาณนั้น ก็เลยต้องหาคนที่เก่งโค้ดมาช่วยเพิ่มเพื่อ ลดระยะเวลา ตรงนี้ด้วย
โอเคครับก็ลองไปวางแผนดูเนาะในการ recruit คนมาเพิ่ม อาจจะต้องเลือกสเปคแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำต่อดีๆหน่อย นะครับ
อ่ะ
ขอเสริมพี่พี่โฟกนิดนึงเนาะอาจอาจจะเอา comment ของพี่แตงกวาไปดูก็ได้ การที่เราบอกว่าเราจะทำเหมือนเดิม แล้วไปหาคนมาเพิ่มกับการบอกว่าเราจะปรับ scope ลงอะไรเงี้ยลองคุยกับอาจารย์ เนาะลองดูว่าจะ ยังไงปรับแก้ไขยังไงค่ะ
ครับก็ลองไปตัดสินใจนะครับ การ control นะครับกับการ predict predict อันไหนสำคัญนะตอนจุดนี้นะครับ เพราะว่า monitoring สำคัญ priority ระดับไหนไอ้ตัว predictive เนี่ยมัน priority มันระดับไหนเนาะลำลำดับมันก่อนแล้วก็ สลับกันว่าไหนควรที่จะทำก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเชิญ ขอบคุณน้องๆทีมอ่า สองหนึ่งนะครับ ทีม ยี่สิบเอ็ด นะ